สวัสดีค่ะ FC ผู้น่ารักทุกท่านนะคะ
จะราดหมด
วันนี้อาหารเกิด มี
ไปแล้วไปแล้วเอาไปเลย
หอยนางรม
เดี๋ยวเอาหมูออกเนาะ
พริกลาด
ครับ
แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลามา
เอานั่น
FC ผู้น่ารักทุกท่านนะคะ มาทานด้วยกัน อร่อยอร่อยแล้วก็จะมีส้มตำ เดี๋ยวไปดูหมูย่างมีน้ำตกด้วยเส้นมะละกอ สับไว้แล้วเดี๋ยวรอตำ
ต้องนำน้ำตกขึ้นแล้วต้องรวนแล้ว
นี้ก็หั่นผักจะทำน้ำจิ้ม
จะมีย่างด้วยมีน้ำตก
อันนี้ก็หมูกำลังย่างจะทำน้ำตก หมักไว้แล้วก็มาย่าง
เอาขึ้น
มีผักกระเฉด ทานกับส้มตำ โอ้ ไม่พอแล้ว เอาข้างที่ไม่ไหม้
ถ้าจะทำน้ำตกก็ออกได้แล้ว
ก็หมูย่างก่อน มาทานกุ้งแช่น้ำปลากันก่อนนะคะ FC ผู้น่ารัก อันนี้ก็หอยนางรมราดพริก ก็แช่น้ำปลาเหมือนกันเนาะ
จะราด
ที่ส่วนนี้มะนาวอยู่ไหน
อาบน้ำอ่ะ
ดูนก
มาครับเดี๋ยว
นกเยอะแยะเลย
ยกก่อนยก
นกพิราบ
มันปักเตาใหม่ให้ลมมันเข้ามันจะได้ไม่กลัว ลมมันจะอ้วน
นกพิราบ บรรยากาศดีมากเลย
อ้อมมาอีกตอนหนึ่งพี่อ้อม
มีแต่นกเขาคู
เอาตอนนี้ที่แม่หานี่มาเลย
อันนี้มีนกพิราบคู
เรียกทองคำ
กันเหรอ
ไม่ แล้วเอาน้ำใส่แล้วก็ไปตั้งไฟ
ไปเอาไปลูกมา
แค่นี้ก็พอแล้ว
มึงจะกินคนเดียวไง
เอา มีน้อยมันจะได้แซ่บๆแย่งกันกินไม่หมด
เนี่ยพอดีได้สองถ้วย
โดนล้อตายเลย
ตัวไม่น่าเผ็ดเลย
ลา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 
ตอนนี้ก็จะทำน้ำตก ทำน้ำตกแล
จะบอกว่าเปรี้ยวหนีได้
้วอาหารก็ครบ ทุกอย่างแล้วส้มตำ
ปลาสุกจริงเว้ย
กุ้ง
เปรี้ยวเนี่ย
มีหมู อาหารวันนี้อาหาร
อุ้ย
เยอะแยะเลยไม่เค็มไม่เค็ม
อะไร ปานเจ้าของกินไม่เค็มยังไงวะ
เอาพริกลงเอาคั่วลง
เฮ้อ แกไงล่ะ โอเค
เทลงนี่ อ๋อ เอาคั่วลง เอาใส่ก่อน ถ้าไม่พอค่อยเอาลงอีก พริกคั่วเองอยู่บ้านก็ไม่เอามา
พอไหม
ลง เขาคั่วเยอะมันจะได้หอม
พอแล้ว เดี๋ยวมันขืด
เฮ้ย
คน ชูรสลงเนี่ย
ทำไมเขากินกันเยอะ
ชูรส
ชูรสหรือเปล่าชูรสหรือเปล่า ชูรสหรือเกลือ
นี่อะไรเกลือหรือชูรสแป้ง
ชูรสหรือเกลือ ดูก่อน หรือมันจะเกลือนะชูรสต้องลื่น
เกลือ เอามาชูรสนั่นอยู่นั่นน่ะ
ไหน
ดีนะไม่เทใส่นึกว่าชูรส
แล้วน่าจะเกลือ
เจาะแล้ว
กระเด็นใส่
โอ้ฮัลโหล
โอ้ยรถกันหมดเลย
มีฝรั่งเดินมาเลยบอกฮัลโหล
อ๋อโอเค
แล้วก็คนคนคนให้เข้ากัน แล้วก็เอาหอม ลง
มันชิมก่อนนะ ชิมก่อนไหม
คนให้ทั่วก่อนแล้วค่อยเอามาชิมดูว่าโอเคแล้วก็เอาหอมลง ช้อนอยู่นั่น
เอาไม่ช้อนหนูหายไปไหนอะ มันดูจางๆยังไงไม่รู้
จางก็น้ำเอาเกลือลง
โอ้ยสดรส
อืม
ดัง
จืดอยู่
อืม
เอาเกลือลง โรยใส่ช้อน เออ นั่นแหละ ไหน อ๋อ เอาหอมลง
มาเป็นลางเลยอะ
ถ้ามันไม่เผ็ดก็เอาพริกลงอีกก็โอเคได้
จาง
คลิปนี้ก็ จะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ